ทำไมท่านไม่มีเมตตาต่อฆราวาส อันนี้ไม่อย่าว่าแต่ฆราวาสเลย กับพระด้วยกันก็ยังไม่มีจิตเมตตา มีแต่ความ คิดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายออกคลิปด่าอยู่ได้ เป็นวันๆเป็นเดือนๆนะ ตำหนิตีเตียน จีบปากจีบคอ นะ ทำเสียงหล่อด้วย เห็นพระรูปนั้นตำหนิพระอาจารย์อีกแล้วครับเรื่องวาจา <laughs> เดี๋ยวท่านก็จะ ปวดหัวแล้วท่านก็จะนอนไม่หลับเครียดแล้วก็กินยานอนหลับ ดีไม่ดีอาจจะ ได้ข่าวร้าย ในไม่นานนี้แหละ ใครที่มาคิดร้ายต่ออาตมามักจะแพ้ภัยตัวเอง อาจอาจจะ เสียสติก็ได้นะ เพราะว่าอาตมาไม่ ไม่เบียดเบียน เล่นกับมหาวัฒนาเลยแหละเลยครับ นะคอยดูนะตั้งแต่นี้ต่อไปอีกเจ็ดวันท่านจะประสบอย่างใดอย่างหนึ่ง นะ อาจจะหนักก็ได้เข้าโรงพยาบาลก็ได้ เส้นเลือดในสมองแตกก็ได้นะ ชักกระเดวกระเดวหน้าห้องน้ำก็ได้นะ ถ้าไปทำร้ายบุคคลที่เขาไม่ได้ทำร้ายต่อ เขาจะโดน โดนธรรมชาติลงโทษ โดนกรรมลงโทษนะนะ มหายานด่าคู่บาเบียท่านวัฒนาตลอด เหมือนกล่าวหาว่าสองท่านร่วมมือกันทำลายท่านงงมากเลย ก็นั่นน่ะสิ เออ ทำไมท่าน เป็นอะไรขนาดนั้น เขาไม่ได้พูดถึงท่านเลยนะ อ่าแล้วก็ไม่มีใครให้ค่าแล้ว ยอด ดูทาง ช่องแดงลดมั้ง ไม่มีใครเข้าไปดูแล้วก็เลยหาเรื่องว่าหาเรื่องด่า ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นลักษณะของคนผ่านนะ คนผ่านไม่ควรจะเรียกว่า พระวิปัสสนาจารย์หรอก เป็น เป็นอสัตตบุรุษอสัตตบุรุษพูดว่ายังไง เขาไม่ได้ถามก็พูด นะเขาไม่ได้ถามก็พูด เวลาจะชมเขาก็ชมแต่น้อย ถึงแม้เขามีคุณความดีมากก็ไม่ชม ถึงแม้ว่า เขามีเขาไม่มีความดีก็ เขาไม่มีความชั่วก็พูดถึงความชั่วเขาอยู่นั่นแหละอย่างเงี้ย ไม่มีคุณ มีอิจฉาริษยาเป็นปกติ ท่านคงไม่พอใจที่อาจารย์เบียร์เข้ากราบท่านพระอาจารย์ คิดว่าคงอย่างนั้นน่ะ แต่ที่ท่านมาฟาดอาตมาอยู่เรื่อยๆก็คงอยากให้อาตมาไป กราบขอเข้ามาท่านเหมือนกับพระมหาสมบูรณ์นั่นแหละอาตมารู้ รู้ตั้งแต่แรกดูออกมันไม่ได้ยากอะไรเลย อาตมาจึงไม่ตอบโต้ตั้งแต่แรกๆเลยนะ หลายคนก็ โทรมามาคุยบอกว่าอย่าไปพูดถึงท่าน อย่าไปตอบโต้ ปล่อยท่านไป ท่านจะพูดอะไรก็ปล่อยให้ท่านพูดไป คือท่านหิวแสงหาแสงนั่นแหละ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้พูดอะไรอ่ะท่านก็จะพูดของท่านอยู่นั่นแหละ อ่า กลัวเส้นเลือดท่านแตกจังเลย ต้องตกนรกก่อนขึ้นสวรรค์ ตัวเองดีหมดหาว่าแต่เขาไป ด่าไม่สำนึกผิดตัวเองเลยว่าเลยเคยว่าเคยพูดเขาอะไรไว้ ใช่ ไปด่าไปว่าแต่คนอื่น เห็นว่าคนอื่นที่เขาว่าเนี่ยเขาไม่ได้ว่าท่านเลยนะ ไม่มีใครไปพูดถึงท่านเลย เขาพูดเรื่องอื่นไป ทีนี้แกก็ อยากจะมีคนมาดูมาติดตามก็ใช้วิธีอย่างนี้ อ่าเขาไม่ได้ว่าเลย เขาไม่ได้ไปดูด้วย <laughs> ที่สำคัญเขาไม่เขาไม่ให้ค่าอะไรเลย อาจารย์ไม่ได้แช่งใช่ไหม อ่าไม่แน่ใจไม่แน่ใจแค่คิดเท่านั้นมันก็เป็นนะ มันมีโยมคนหนึ่ง ที่เคยมาพูดจาล่วงเกินอาตมา เป็นโยมที่ ตั้งแต่สมัยบวชเณรเขาก็ เขาก็เป็นโยมที่มาเล่นวัดอยู่ประจำ ก็คุ้นเคยกันตั้งแต่นู้น แล้วต่อมาเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดบ้านเกิดท่านก็เสีย แล้วต่อมาอาตมาก็เรียนจบประโยคเก้า แล้วก็ นานๆกลับไปเยี่ยมบ้านทีเขาก็มาพูดเล่นพูดข้ามหัวข้ามหาง นะ พูดไม่ให้เกียรติพูดง่ายๆ แล้วอาตมาก็เฉยๆไม่ไม่ได้พูดอะไร มีวันหนึ่งอาตมาบอกว่าคราวหน้าถ้าอาตมามาจะไม่เจอ จะไม่เจอโยมนะ พูดอย่างนี้แก สะเทือนใจ ตอนแรกก็สะอึกไป แล้วก็ บอกว่าผมเนี่ยอายุยืน สองร้อยปี เพราะผมสวดมนต์บทหนึ่ง <laughs> สวดบทอัตถิอุณหิสวิชโย สวดจบเดียวแล้วก็นอนจะทำให้อายุยืนนะ ก็เลย บอกว่ามาคราวหน้าจะไม่เจอโยมละอาตมาพูดแค่นั้นนะ แล้วก็กลับกรุงเทพ ในอีกปีต่อมาเนี่ย ก็ลืมไปว่ายังไง พอจะกลับบ้าน กลับมาถึงบ้าน ได้ข่าวว่าแกเสียเสียชีวิต แกนั่งรถ ไปงาน ไปงานศพพี่สาว แล้วก็ในจังหวะที่รถเลี้ยว ล่วงจากรถ หัวกระแทกพื้นคอหัก ก่อนที่อาตมาจะไปแค่วันเดียว เนี่ยยกตัวอย่างให้เห็นว่า ถ้าคนที่มาล่วงเกินคนที่เขาไม่ได้ทำร้ายตอบเนี่ยมัน มันจะเดือดร้อน เพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้คิดร้าย เขาไม่ได้คิดร้ายต่อท่านถ้าท่านไปพูดจา ล่วงเกินเขาอยู่เรื่อยๆเนี่ยแล้วก็ไม่ยอมหยุดเนี่ยมันจะได้รับโทษ ได้รับทุกข์ได้รับโทษนะ ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ถ้าสัมมาถ้าสันนะมัญญตรังฐานังขิปะเมวะนิคัสสติ ถึงฐานะอย่างใดอย่างหนึ่งในสิบประการเนี่ย เวทนังภรุสังชานิง สรีรสวเพทนัง ถึงเวทนาอันกล้า ความแตกไปแห่งสรีระครุกังวาปิอาพาทังป่วยเป็นโรคหนัก เป็นโรคเป็นโรคร้ายแรงครุกังวาปิอาพาทัง จิตตเขปังวปาปุเน หรือหรือจิตถึงความเป็นบ้า หรือฟุ้งซ่านจนกระทั่งเสียสติ อัฏฐวาสะอัคารานิอัคคิดหติวปาวโก ไฟไหม้กุฏิ ญาติสูญเสียญาติ ไฟไหม้กุฏิ ถึงการกล่าวร้ายอย่างรุนแรง มีคนกล่าวร้ายมี มีคนแจ้งความจับมีคน อะไรอ่ะกล่าวตูอย่างรุนแรง แล้วก็กายสะเพทาทุปัญโยนิรยังโสอุปปัสสติ ตายไปแล้วตกนรก พวกนี้ตายแล้วตกนรกนะ แค่ทำกรรมอันเดียวนี่นะทำไปทำร้ายคนที่เขาไม่ทำร้ายตอบเนี่ย มันมันเห็นผลทันทีที่เขาบอกว่ากรรมทันตาเห็นนั่นแหละ แต่ถ้าเราไปทำกรรมอื่นๆเนี่ย อาจจะตายแล้วถึงไปเกิดในภพต่อไปถึงได้รับผลนะ แต่ถ้าหากว่าไปเบียดเบียนคนที่เขาไม่ได้ทำร้ายตอบเนี่ยอันเนี้ยเหมือนกับทำร้ายพระอรหันต์เลย โยมก็เหมือนกันอย่าไปเบียดเบียนคนที่เขาไม่ทำร้ายเรา